กล่องของขวัญ กล่องของขวัญคุณพ่อคนหนึ่งเป็นคนที่มีฐานะไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่เขาต้องประหยัดทุกอย่างที่เขาทำได้ถึงขั้นที่ว่าเขาดูลูกสาวที่แกะกระดาษห่อของขวัญไปวันต่อมาลูกสาวของเขาก็เอาของขวัญกล่องหนึ่งมาให้กับพ่อของเธอคุณพ่อรู้สึกละอายมากที่ดุลูกไปก่อนหน้าดูเหมือนว่าที่ลูกสาวของเขาแกะกระดาษห่อของขวัญไปนั้นก็เพื่อที่จะทำของขวัญให้แก่เขาว่าแล้วเขาก็บรรจงแกะของขวัญที่ลูกให้แต่กลับพบว่าในกล่องของขอวันนั้นไม่มีอะไรอยู่เลยเขาโกรธลูกสาวของเขามากที่ใช้กระดาษโดยสิ้นเปลืองแถมยังเล่นกับความรู้สึกของคนอีก ไม่รู้หรือว่าเวลาให้ของขวัญกับใครสักคนมันควรจะมีอะไรอยู่ข้างในกล่องนะลูกสาวของเขาตกใจมากที่โดนตวาดเธอน้ำตาคลอและบอกกับพ่อของเธอว่ามันไม่ใช่กล่องเปล่าเสียหน่อยหนูใส่ความรักของหนูไว้ต่างหากราวกับดวงใจของพ่อถูกบดขยี้เขากอดลูกสาวไว้แน่นและขอโทษเธอจากใจจากวันนั้นมาเวลามันช่างผ่านไปนานเหลือเกิน คุณพ่อที่ตอนนี้กลายเป็นชายชราคิดในขณะที่ปิดกล่องของขวัญเปล่าๆลงแม้แต่ตอนนี้เขาก็ยังรับรู้ได้ถึงความรักของลูกสาวจากในกล่องนั้นไม่ต้องห่วงพ่อหรอกนะลูกเขาพูดมันกับหลุมศพของลูกสาวที่เสียไปในอุบัติเหตุความรักนั้นมันมีค่ายิ่งกว่าสิ่งใดในโลกใบนี้จริงๆนั่นหลัตนาหลับให้สบายนะลูก